วิธีเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ ที่มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นดี และนี่ก็มี ห้า วิธีนะครับในการเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย วิธีแรกก็คือการกินอาหาร healthy หัวใจสำคัญที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงก็เริ่มต้นที่อาหาร เมื่อเราทานเข้าไปกินผักผลไม้ ถั่วธัญพืช โปรตีนไร้ไขมัน และไขมันดีให้พอ ตัวอย่างอาหารธรรมชาติที่ให้สารอาหารเพื่อรักษาระบบภูมิคุ้มกันก็เช่น วิตามิน บี หก ก็จะมีไก่ปลา ปลาทูน่า กล้วย ผักใบเขียวแล้วก็มันฝรั่ง อันต่อไปก็คือวิตามินซีก็ได้จากผลไม้รสเปรี้ยว เช่นส้ม สตรอเบอรี่ มะเขือเทศ บรอกโคลี และผักโขม ต่อไปก็คือวิตามินอีก็ได้มาจากอัลมอนด์ น้ำมันดอกทานตะวันและดอกคำฝอย เมล็ดทานตะวัน เนยถั่วและผักโขม และวิตามินที่เราได้จากอาหาร มีประสิทธิภาพดีและพอสำหรับการสร้างภูมิคุ้มกัน การเพิ่มภูมิคุ้มกันอย่างที่สองก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่สร้างกล้ามหรือช่วยลดความเครียด การออกกำลังกายนั้นยังช่วยสร้างภูมิต้านทานให้เรา ช่วยปรับปรุงการทำงานของภูมิคุ้มกัน โดยการเพิ่มการโดยการเพิ่มระบบการไหลเวียนในร่างกาย ทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันและโมเลกุลที่สู้กับการติดเชื้ออื่นๆนั้น สามารถเดินทางไปทั่วร่างกายได้ง่าย คำแนะนำก็คือออกกำลังกายเพียง สามสิบ นาที ด้วยความเข้มข้นปานกลางทุกวัน จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย วิธีที่สามก็คือการดื่มน้ำให้พอ เพราะน้ำคือส่วนที่สำคัญมากสำหรับร่างกาย ช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน น้ำเหลืองเป็นของเหลวในระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งมีเซลล์ภูมิคุ้มกันสำหรับต่อสู้กับการติดเชื้อ ร่างกายเราประกอบด้วยน้ำ หากเกิดภาวะขาดน้ำจะทำให้น้ำเหลืองเคลื่อนไหวช้าลง อาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ วิธีที่สี่ก็คือการนอนให้พอ ระหว่างนอนนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเรามากมาย เช่น โมเลกุลสำคัญในการต่อสู้กับการติดเชื้อจะถูกสร้างขึ้นในระหว่างการนอนหลับ ถ้าหากว่าเรานอนไม่พอ ภูมิตก โอกาสติดเชื้อป่วยนั้นก็ป่วยได้ง่าย การอดนอนนั้นสัมพันธ์กับภาวะเรื้อรังหลายโรค เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด อาการซึมเศร้า โรคเบาหวาน โรคอ้วน จำนวนชั่วโมงที่แนะนำในการนอนก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง โดยมีจำนวนชั่วโมงหลับลึก รวมกันอย่างน้อยๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ชั่วโมง วิธีเพิ่มภูมิคุ้มกันวิธีสุดท้ายคือวิธีที่ห้าก็คือการลดความเครียด ความเครียดส่งผลต่อร่างกายสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะต่อระบบภูมิคุ้มกัน ความเครียดเรื้อรังที่เกิดบ่อยครั้งยาวนาน ร่างกายจะตอบสนองต่อความเครียด โดยจะกดภูมิคุ้มกันของเรา เพิ่มโอกาสของการติดเชื้อหรือเจ็บป่วยคลายเครียดด้วยการออกกำลังกาย การหายใจ การทำสมาธิ ลดการเสพข่าวสาร หรือหากิจกรรมคลายเครียด และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า วิธีเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย ขอบคุณที่มาจาก Facebook Runner's Journey